ก็ต้องการอยากจะ ให้แผ่นดินของเราให้เป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรม มันก็อยู่ที่ตัวของเราซะก่อนสิแผ่นดินตัวของเราเนี่ยซะก่อน แผ่นดินนั้นมันไม่เป็นทองเป็นธรรมอะไรหรอก ถ้าตัวของเราไม่เป็นธรรมตัวของเราไม่เป็นทองมันก็ไม่เป็นนะของคนนั้น แผ่นดินธรรมดาธรรมดามันก็อยู่ ธรรมดาแต่ไหนแต่ใดมา เราเกิดมา กี่ภพกี่ชาติมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ เราไม่เป็นแผ่นดินทองเป็นธรรมอะไรหรอก ตัวของเรานี่นะเกิดมา ควรที่จะทำตัวของเราว่าเป็นแผ่นดินทองเป็นธรรม แผ่นดินทองนั่น คือตัวของเราเป็นแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินนั่นหนึ่งคือดินน้ำไฟลมตัวของเรา มีครบมูลบริบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทำว่าเป็นทองเป็นธรรมขึ้นในแผ่นดินอันนี้แล้ว ทำยังไงจะเป็นทองเป็นธรรม เป็นธรรมนั่นคือว่า เราทำตัวของเรานั้น ให้มันสุจริต ซื่อตรงต่อกันและกัน นั่นแหละแผ่นดินมันจะเยือกเย็นมันจะเป็นธรรม <coughs> ให้มีธรรมะ คือว่าธรรมะนะคือ ศีลห้าประการ อยู่ในตัวของเราทุกผู้ทุกคน แผ่นดินอันนี้ก็ราบรื่นหมด ลองดูขันหากว่าแผ่นดินอันนี้มีศีลธรรมมาทุกผู้ทุกคนแล้วราบรื่นหมดไม่มีเบียดเบียนอิจฉาพยาบาทซึ่งกันและกัน อันนั้นแหละเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแท้แล้วนะ เราอยากจะให้แต่แผ่นดินนู้นเป็นธรรมเป็นทองไม่เป็นหรอกตัวของเราไม่เป็นซะก่อน มันจะเป็นได้ยังไง ต่างคนต่างก็ มีอิจฉาพยาบาทคิดโกรธเกลียดซึ่งกันและกันไม่ปองดองสามัคคีซึ่งกันและกัน มันจะเป็นธรรมเป็นทองได้อย่างไร แผ่นดินธรรมเป็นทองมันต้องเอาตัวของเราซะก่อนทุกๆคนเนี่ยพากัน ทำตัวของเราให้ดีหมดทุกคนแล้วอันนั้นจะเป็นมันจึงจะเรียบร้อยแผ่นดินนั่นจึง อย่างพระองค์อย่างท่านเทศว่า ศาสนาพระศรีอานมาเกิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนั้น ศาสนาพระศรีอานเนี่ยผู้คนเรียบหมด มีศีลห้าเพียงแปดครบบริบูรณ์ มีศีลธรรม มั่งมูลบริบูรณ์หมดเรียกว่าแผ่นดินราบเหมือนกับนากองใช่ท่านว่างั้น แท้ที่จริงนั่น อันตัวของเรานี่แหละ มันจะราบจะเรียบเป็นแผ่นดิน มันราบเรียบเหมือนกับนากอง ใช่กับตัวของเรานี่แหละทุกๆผู้คน ไม่ว่าเด็กไม่ว่าเล็กผู้น้อยผู้ใหญ่ มันมีศีลธรรมเสมอมันก็เรียบจนเลยที จะเอาไงกันอีก